ที่นี่น้ำตกพลิ้วนะคุณ นู่นคุณดูดิสวยงามมาก อยู่ตรงนี้
เดี๋ยวใส่ให้นะ
ข้างน้องของคนคือให้มันรอ มา
โอเคนั่งที่อุทยานแห่งชาติ
ไม่ขาด
มีส่งสัญญาณอีกแล้วโอเค2 นิ้วแล้วงั้นไป น้ำตกพลิ้วโอเค เข้าได้เลย
3 คน
นิ่งเหรอ
อันนี้คือวิดีโอ ไป เดี๋ยว ขึ้นได้เลยแต่ถ้าเขาขอดูบัตรก็ให้เขาอย่าเพิ่ง ไม่อันนั้นเขาให้แล้วเขาบอกไปได้แล้ว เนี่ยตรงเนี้ยครูแล้วตรงนั้นรัตนบุรีนะ ที่เขาโฆษณา เวลาคนเข้าพักอะหัวละเท่าไหร่จำไม่ได้แล้ว อันนี้เขาห้าม ถ่ายรูปเปล่าวะ
อ๋อ
ปีครับ60
ผม60
60 ปีครับ อ๋อเอา70แล้วไม่ฟรีมั้ง
ฟรีครับฟรีครับครับผม
ฟรีไม่เสียตังค์ครับผมฟรีแข็งแรงเชิญเชิญขอบคุณนะครับ
มานี่
รู้ไงว่าเรา60
เขาเห็นหน้าเขาก็รู้แล้ว
เขาเห็นเหนียง
เออ
เอาขึ้นไปไหม หรือเดิน
ถามราคาเขาไหม
ไหน
เขาห้ามถ่ายเปล่าเนี่ย ห้ามส่งเสียงดัง อ๋อไม่ห้ามนี่ อ๋อเขาไม่ห้ามไปไม่ห้ามใช่ป่ะถ่ายได้นะ โอเคมาคุณลม มาเขาไม่ห้ามถ่ายรูปเขาไม่ห้ามเข้ามา
ห้ามถ่ายรูป
ฮะสวทั้งนั้น70แล้ว โอเคโอ้แสดงว่ายังเห็นว่าเราไม่แก่นะเนี่ยถามว่าสวไหมสอแล้วสอมาหลายปีฮะ ใช่เขามองไม่ถึง60นี่ดีใจนะไม่ใช่เราพูดเล่นรู้อยู่ว่าตัวขนาดไหนไง ไม่ใช่ไม่รู้
เนี่ยค่าบริการ10 บาท
ต่อคนเหรอ
ต่อคน
แต่มันก็ต้องรอเต็มใช่ไหม
คนละ ขึ้นไปไกลไหม
ส่ง400เออไปได้อยู่
จะเดินมาหรือจะ
ไม่เดินขึ้นเดี๋ยวรอเขาคงจะรอคนเยอะนั่นแหละ ไม่เดินหรอกเอา ฮะ
ซื้อตั๋วป่ะ
ไม่มีตามมาก็ไปเลยจ้ะ
อ๋อเหรอ
ตั๋วจ่ายเงินสด
อ๋อจ่ายเงินสดโอเคอ่ะนั่งนั่งนั่ง นั่งเลยนั่งเลย อ่ะไปขึ้นเลยคุณลม เอาไว้เดินขากลับค่ะคุณ ขาไปไม่ไหวแล้ว เออ
รถไฟฟ้าหรือรถน้ำมัน ไฟฟ้าดิ
พร้อมครับ
ไฟฟ้าไม่มีการสตาร์ทเครื่อง
เออดีว่ะ
ไม่มี ควันเสีย
ฟันเสียเหรอ มี
มีแต่ฟันผุ
<laughs> เออฟันผุ
มีฟันผุ
กับฟันรั่วเออโอเค เออนั่งรถอย่างนี้เขายังชั่ว โหต้อง600 เมตรอะคุณไม่ไหวหรอกเราเหนื่อย
170 เมตร
อ๋อไม่เขาไปส่งแค่140 เมตรไง แล้วก็คุณก็เดินขึ้นไปเองมั้งเท่าที่อ่านนะ เออ นี่ที่ทำการ
ร้านอาหารตามสั่งครับ
อ๋อโอเคอาหารตามสั่งมีด้วยมีอาหารมีอะไร ที่เราสามารถจะซื้อได้แล้วมีลานกลางเต็นท์อันนี้มันเป็นข้อมูลไงเพราะว่าเราไม่ได้หาในอินเทอร์เน็ตไงเราก็จะไม่รู้
ถังขยะห้องน้ำก็สุขาห้องอาบน้ำ
นี่ อ๋อห้องอาบน้ำห้องอาบน้ำหญิงด้วย
ร้านกาแฟครับซ้ายมือ
อ๋อ
น้ำตกเดินตรงครับ70 เมตร สต็อปหมดระยะจากนี่ห้องน้ำนะครับข้างบนไม่มีนะครับ
อ๋อ อ๋อต้องเข้าห้องน้ำก่อนนะคุณลมโอเคขอบคุณนะคะเอาจ่ายตังค์เฮีย
ได้ใจ
เออแบงค์20คุณลมมีอ่ะอืม ช่องว่างอาหารวางอุ้ย ช่องวางอาหารและเครื่องดื่ม อ๋อ หอมไม่นั่นจังธูปเทียน อ๋อ น้ำตกพลิ้วปะ เดินกัน วางอาหารเครื่องดื่ม คนบริการหน้าตาดีดี ไม่ได้ยิ้มเลยอ่ะสงสัยชีวิตหาความสุขไม่ได้ พูดด้วยทักด้วยยังไม่อยากจะคุยเลยคุณ โอ้ย ภูมิใจจังเลยอ่ะ โอ้ห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มเข้าไป no feed ห้ามนำอาหารเครื่องดื่ม อืม อ๋อนี่แสดงว่าทีละ10 บาทขาเข้าขาออก อ๋อโอเค แต่เวลาเดี๋ยวพอเรากลับมาตรงนี้เราก็ต้องมาขึ้นใช้บริการ10 บาทพอเออโอเค ตัดมาใช้ เออนี่ไงฝรั่ง <laughs>
นั่งรถลงได้นะครับ
ศาลเจ้าพ่อเขาสะบาป โอ้ น้ำตกพลิ้วนี่ไง โอ้ยนิดเดียวเองอะ แต่ว่ามันทำให้เรา ไปเดินตรงนั้นอะ มัน600 เมตรเลยนะคุณไกลนะครึ่งกิโล เหนื่อยเหมือนกัน ยังไม่ทันจะไปถึงไหนเลยนึกว่าไกลขึ้นไปข้างบนเปล่าหรอกมาส่งแค่นี้แหละแต่ก็10 บาทไม่เป็นไร70 เมตรมั้ง <laughs> ไม่ใช่100 เมตรเลยนะ เออ เมื่อกี้70 เมตรมั้ง10 บาท70 เมตร
170
ฮะ
170
170 เมตร10 บาท แต่ตรงเนี้ยไปน่าจะ500-600 เมตรแล้วมั้ง
ไม่ อีกนิดเดียวว่าอีกนิดเดียว
อุ้ย500-600 เมตรที่อ่าน
ไม่ถึงเหรอ
เออที่อ่านนะ500-600 เมตรแน่นอนที่อ่านนะแต่ว่าถามใครเนี่ยไม่ได้ถาม โอ้อย่างนี้นี่เอง ถ่ายหน่อยสิ ถ่ายให้มั่งได้ไหม
ของเมื่อกี้จะถ่ายเธอไม่ให้ยอมไม่ให้ถ่าย
เนี่ยขึ้นไปเนี่ยถ่าย
เอาที่มาถ่ายว่า
ไม่ใช่หมายถึงมันเป็นวิดีโอ
ไม่แล้วก็ถ่ายเธอเดินเดินดิ นี่เจ้าของคลิปเดินตัวกลมดิกเลย
แซวอีกแล้ว
หูดีซะด้วยอุตส่าห์พูดเบาๆแล้ว นี่ เพิ่งมาครั้งแรก มาครั้งก่อนเคยมาแล้วล่ะแต่เข้าไม่ได้เพราะมีหมามาด้วย เขาห้ามเอาหมาเข้า
ก็อยู่แค่ปากทาง
ไม่ไปทางนี้ก่อนแล้วเนี่ย
ก็ทางนี้ไงขึ้นแล้วลงนู้นไง คิดว่านะแต่ไม่รู้อ่ะ
โอเคโอเค
เออเห็นเขามีทางนี้แล้วทางนี้เขาลงมาไงก็ทำตามเขานั่นแหละ
ไป นี่ต้นอบเชยนะเนี่ย
ไหนอ่ะ
เนี่ย
อ๋อ <laughs> อ่านตามเอกสารโอเค
อบเชย
ได้ พีระมิดพระนางเรือล่มนะคุณหลง ที่ ระลึกความหลังความรัก พระนางสุนันทากุมารีรัตน์อ๋อ ที่ระลึกพระนางเจ้าสุนันทา
นี่พีระมิดพระนางเรือล่ม
ใช่สมัยก่อนก่อนไปสอบเข้าสวนสุนันทาก็ไปบนท่านตรงนี้แหละแต่ไปบนที่นู่นนะ ที่สวนสุนันทาเลยแล้วก็สอบเข้าได้
นี่ชื่อ มีน้ำตกลงมาด้วยนะเนี่ย
ใช่
เปียกๆเนี่ย
อืม
กระเซ็นหรือไง
คงจะแหละ
หรือรั่วมา
น่าจะไม่รู้นะ ไม่สามารถ เพราะไม่มีความรู้เลยเพิ่งมาน้ำตกพลิ้วครั้งนี้ครั้งแรกเคยมาปากทางปรากฏว่ารู้ว่าเขาห้าม น้องหมาเข้าเนาะ ก็เลย ไม่ได้เข้ามาจากนั้นน่ะ น่าจะเป็น8 ปี9 ปี10 ปีแล้วมั้ง นู่นไงตรงนี้ก็ได้แล้วอะคุณโอม เราไม่ต้องปีนไปถึงข้างบนหรอกมั้ง
เอาแล้วแต่
มันเหนื่อย ลงแค่นี้แหละ
แล้วคุณจะลงยังไงล่ะ
ก็ไปขึ้นทางนู้นแล้วลงทางนู้นไง
นี่ไงลงนี่ไง
ฮะ
นี่ลงนี่
ทางนี้ไม่มีทางลงอะคุณมันเป็นชัน
นี่ไงนี่ไง
ทางนี้ทางชัน
นี่ทางลงนี่ ไม่มี นู่นลงทางนู้น
ลงทางนู้นหรือลงไปถึงตรงนี้ถึงจะลง
ไปตรงนี้แล้วลงนั่นน่ะ
อยู่แค่นี้แหละแล้วก็ออกแค่นี้ไม่ไปถึง600 เมตรลงมันไกลเกิน
แมงวี
พ่อเราก็มาเร็วกว่าเขา
เต็มตาไปหมด
ก็ใส่แว่นไงให้ใส่แว่น
พ่อมาเร็วกว่าเพราะว่าคุณพ่อแข็งแรง
เดี๋ยวเล่นน้ำอยู่นะ
คุณพ่อทำไมมาเร็วกว่าพวกผม นั่งรถมาสิ
สิ
บอกว่าเพิ่นย่างมาได้เหรอ
นั่งรถ
อ๋อเหรอ
พอแล้ว ไป
นี่ไงทางลงน้ำตกโอเคแค่นี้แหละ
แล้วน้ำมาจากไหนเนี่ย
นี่
ไม่ใช่เนี่ย
ลงตรงนี้แหละพอแล้ว
น้ำกระเซ็นมาจากไหน
ไม่ขึ้นไปอ่ะ ไม่ขึ้นไปอ่ะ
โอ้ยนี่น้ำรดน้ำต้นไม้นี่ไง
นี่ไงทางลงน้ำตกคือทางนี้ไม่ขึ้นไปละ600 เมตรไม่ไหวอ่ะเหนื่อย
เอาเธอไปเธอถ่ายไปเราจะขึ้น
ขึ้นไปตรงไหน
เนี่ยขึ้นไปตรงนู้นน่ะไหนๆมาแล้วนี่
อ่ะให้เขาขึ้นไป600 เมตร ขึ้นไม่ไหว เราก็อยู่ทางลงน้ำตกเนี่ย เอามันใกล้ๆตรงนี้แหละ
ไม่สูงสุดแค่นี้ ไม่ไปแล้วแค่นี้แหละ ลงน้ำตกไปนู้น Oh, you are smart.
ไม่สตรองเหรอ ไม่ใช่สตรอง
You are smart. You are strong.
To tylko ładnie wygląda, naprawdę. Na obrazku.
No idziemy może.
Ja idę się kąpać, trudno.
ลงเล่นน้ำได้ไหม
จับเราจะหล่นลงไปเด้อ
บอกจับเราเดี๋ยวผมวิ่งนะ เอาลงสิมาเดี๋ยวจะหงายท้องหงายไส้ ไปเลยเดินไปก่อนเลย เดี๋ยว
ลง ขึ้นมา ใช่ อู้แต่ทางลงไม่ไหวอ่ะ
มันต้องมาถ่ายรูปตอนนี้แม่จังแมน สู้สู้สู้
กิ้ง
ยิงลงมาเลย
กิ้งได้เลยนะ
นี่ต้องไปขึ้นเขาวงต่อ ไปขึ้นเขาวงยัง นั่นน่ะไปเขาวงกันแหละ
ไกลไหมจากนี้
ลพบุรี
โอ้ลพบุรี
เขาวงก็เกือบ 4,000 นะเกือบ 4,000 ขั้น แค่นี้นี่ถือเด็กๆของเขาวงเลย
อุ้ยปลาเต็มเลยอ่ะตัวใหญ่ด้วย มีเต่าด้วย
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่หมายถึงถ่ายไปที่นู่น
เดี๋ยวลงไปค่อยถ่ายก็ได้เมื่อไหร่ตอนนี้เดี๋ยวก็ตกบันไดตาย
ระวังหินถล่มลงไปด้วยเอา อ้าว อ้าวใบอะไรเนี่ยถล่มไปด้วย ลื่นแผลบ ลื่นแผลบ
อืม
อ่างบันได
อ่างบันไดอันนั้นไม่อ่างบันได
ไข่เต่าก็ไทย
อย่าพายเอาอย่าพายพายตัว
ปลาค่ะคุณขา ปลาเต็มเลยคุณ อู้แล้วตัวใหญ่ด้วยแต่ปลาอะไรไม่รู้ไง ก็ยังมีเต่าด้วยนะเอ้ยไม่มีเต่าเมื่อกี้เห็นนึกว่าเต่าแต่ว่าเป็นโขดหินอุ้ยปลาตัวใหญ่ด้วยอ่ะ นี่คือ น้ำตกพลิ้วจันทบุรีนะคุณ อ๋อเขามีเจ้าหน้าที่ของอุทยานนั่งดูแลด้วยนะ
โอ้พี่บานเก่งมากไม่จับราวเลย
ขอบคุณครับ พวกเธอนี่สมเป็นสาวๆสาวๆวัยใสครับ ขออนุญาตนะครับอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ทำไม เอาเท่าไหร่ให้ทายแล้วสามารถลดให้ได้ด้วย
เกษียณ เหรอครับ
ครับ
72
หูแก่ใช่
เหรอฮะ
ใช่
เหรอครับ
แก่แล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs> แก่มาก
ครับเกษียณมาแล้ว10
<laughs> เยอะมาก
เยอะ
ใช่
แต่สุขภาพยังแข็งแรงอยู่ไงครับยังเป็นวัยรุ่นอยู่ครับผม
เขาปีนได้ไง เขาปีนเขาได้ปีนต้นไม้ตัดต้นไม้ได้นะ
ใช่ใช่ใช่ต้องแบบเนี้ยผมก็คิดว่าผมก็เลยอีก6 ปีอะไรประมาณนี้จะเกษียณเนี่ย้ผมจะต้องทำยังไง
โอ 50 50
55บ้านว่าครับผม
อ๋อเหรอ
ครับผมอยู่บ้านว่า
อ๋อ ปีละกาไหมล่ะ
ครับ
รุ่นหลาน <laughs> หลานปีละกา
ขอบคุณครับ
<laughs> เออ
แต่สุขภาพดีมากเลยไม่อ้วนแล้วไม่ไอ้นู่น
ใช่ เขารักษา
เอาใช่ไหมครับ นั่นแหละเพราะผมยังเสี่ยงไม่ยากตรงเดิมตรงที่ว่า กินเบียร์ครับดื่มเบียร์อะไรประมาณ
อ๋อ
อยากดื่มก็เหมือนกันครับ
<laughs> ไม่แต่เอาว่างจริงอ่ะสมัยหนุ่มก็ใช่เล่นแล้วคนนั้นน่ะ เออแต่พอ40เขาก็เลิกหมดไง พอเลิกหมดก็รักษาสุขภาพ กินอาหารสุขภาพแล้วตอนนี้
ผมก็2 ปีอะที่
ดี
แต่ก่อนเนี่ยอ้วนมากแบบโอ้โห
แล้วลดได้ไงอ่ะ
ก็ตั้งใจอยากลดนะครับ
ถูกไม่งั้นเป็นโรคนะ
15 กิโลใช่ครับ
ลดไป15 กิโล
15 กิโลตอนที่ตั้งใจครับ4 เดือน5 เดือนซึ่ง หมอบอกว่าโอ้โหเป็นบ้ามากเลยเราประมาณ
แต่ก็เก่งนะ
ถ้าไม่ตั้งใจมันก็
มันยาก
ใช่ครับ
มันโยโย่
64ครับแต่ว่า เนี่ย2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็คือมกรากับ วันเกิดใช่ไหมมกราแล้วก็กุมภาเนี่ยครับที่ต้องมาดูงานกันเนี่ย